อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลายหน้า
ครับ
หนึ่งพันหกสิบสี่ขีดหนึ่ง ข้อควรสรรเสริญหรือควรติเตียนเกี่ยวกับสัมมาวาจา โปตริยะ โปตริยะบุคคลสี่จำพวก เหล่านี้มีอยู่หาได้อยู่ในโลก สี่จำพวกเหล่าไหนเล่า สี่จำพวกคือ โปตริยะบุคคลบางคนในกรณีนี้ กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียน ตามที่เป็นจริงโดยกาลอันควร แต่ไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริง โดยกาลอันควร โปตริยะบุคคลบางคนในกรณีนี้กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยกาลอันควร แต่ไม่กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริง โดยกาลอันควร โปตริยะบุคคลบางคนในกรณีนี้ไม่กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริงโดยกาลอันควรและไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญ ตามที่เป็นจริงโดยกาลอันควร โปตริยะ บุคคลบางคนในกรณีนี้กล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียน ตามที่เป็นจริง โดยกาลอันควรและกล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยกาลอันควร โปตริยะบุคคลสี่จำพวกเหล่านี้ แลมีอยู่หาได้อยู่ในโลก โปตริยะเอ๋ย ในบรรดาบุคคล สี่จำพวกนี้ บุคคลจำพวกไหนเล่า ควรจะเป็นบุคคลบุคคลที่งดงามกว่า ประณีต ประณีตกว่าสำหรับท่าน ข้าแต่ท่าน ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ในบรรดาบุคคล สี่จำพวกเหล่านั้น บุคคลจำพวกที่ไม่กล่าวติเตียน บุคคลที่ควรติเตียนตามที่เป็นจริง โดยกาลอันควรและไม่กล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริง โดยกาลอันควร บุคคลจำพวกนี้แล ควรจะเป็นบุคคลที่งดงามกว่า ประณีตกว่าสำหรับ ข้าพระองค์ ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า เพราะเหตุว่า นั่นงดงามยิ่งด้วยอุเบกขา โปตริยะ ในบรรดาบุคคล สี่จำพวกเหล่านั้น บุคคล จำพวกใดกล่าวติเตียนบุคคลที่ควรติเตียน ตามที่เป็นจริง โดยการอันควร และกล่าวสรรเสริญบุคคลที่ควรสรรเสริญตามที่เป็นจริงโดยการอันควร บุคคลจำพวกนี้เป็นบุคคลพวกที่งดงามกว่าประณีตกว่าในบรรดาบุคคลสี่จำพวกเหล่านั้น ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า โปตลิยะนั่น งดงามเพราะความเป็นผู้รู้กาละในกรณีนั้นๆ